ในนี้ได้เหรอ
ต้องเสริมกำลังนิดนึงนะครับ This is energy drink for my energy right now.
มีคนบอกว่ากินด้วย
กินลิโพ
มีคนโดดเรียนมาเพื่อพี่เกมเลยนะ เต็มเลย
ไม่น่าดีนะ โดดเรียน โอเค จริงๆเมนูนี้เสร็จแล้วนะ ตกใจหรือเปล่า
เขาถามว่าวันนี้เชฟทำอะไร
วันนี้เชฟทำเฉาก๊วยครับ แต่ว่า ไม่ใช่เฉาก๊วยธรรมดา เพราะว่าเป็นสูตรที่เรา develop มาเรียบร้อยแล้ว ให้เหมาะกับ branding และโจทย์ที่เราได้รับ เอ๊ะดื้อเหมือนกันนะเนี่ย
เขาปาดตูดเอาไม่ใช่เหรอคะเชฟ
ปาดตูดยังไงฮะ นี่เห็นไหม โอเค อุ้ย เยอะไป
เขาบอกว่าอย่าทำอะไรของลูกค้าพังนะพี่เกม
นั่นแหละ สำหรับใครที่เพิ่งตื่นนะครับ วันนี้คือ Gameplay มา Take Over IG ของ kinnporche นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย Gameplay พาทุกคนมาทำงานกับ Gameplay ด้วย ว่าวันหนึ่งเนี่ย Gameplay ทำอะไรบ้าง ปึ๊บนี่คือเฉาก๊วย ต้องการน้ำแข็ง
ได้ค่ะ
อันนี้คือลำไยนะฮะ ขอน้ำแข็งหน่อย นี่นะครับ What is that? This one is a what is it called? ทำงานไปด้วยดูลูกไปด้วยสมาธิอยู่ไหน ไปตัดหน้ามาไหมลูกมันจะทิ่มตาหนูแล้ว Feast us ตั้งใจสุด Yes, gassy jelly. This one is gassy jelly. Glass jelly and chia seeds correctly lay ตากล้องคือเป็นทุกอย่างให้แล้ว Como se llama พี่เกมพี่แทนมาแล้วสวัสดีครับผม Can we have a sip อยากกินเลย ได้ยังอ่ะ ขอช้อน ขอช้อนอันหนึ่งด้วยนะเมย
แล้วอันนี้ใครชิมอ่ะ
นี่เลยครับลูกค้านั่งอยู่ตรงนี้
ใครชิมอ่ะ
<laughs> โดดเรียนมาเพื่อดูสิ่งนี้อ่ะโอเคต้องแข็งใส่นี้ให้หมดเลย โอเค What?
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ใครชิมวะพี่
อืมไม่ได้สั่งมีคนสั่งให้หรือเปล่าคะ
ก็ต้อง <laughs> ลองมาให้ใครชิมอ่ะ
ชิมเองไหม
เฮ้ย
ค่ะมีคนน่าจะมีคนสั่งให้ค่ะ
หรือว่าให้เขาเทสรสชาติให้เหรอ
คอมเมนต์ตัวเองก่อน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
แล้วจะทำอีกชุดหนึ่งยังอ่ะ ทำอีกชุดใส่ แก้วไว้แล้วก็ยังไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
ได้ครับ
แล้วก็เอาไปแช่
อ๋อเดี๋ยวแจ้งพี่เขาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ อันนี้ถ่ายอยู่ป่ะพี่
ไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่าย
อันนี้ชิมเลยได้ปะ
ได้ก็
มาดูกล้องกันนะ เฮ้ยโอถึงโอถึง อันนี้คือเราชิมเองก่อนนะครับชิมเองก่อน
เขาถามว่าอร่อยไหม
เป็นไงเป็นที่น่าพอใจไหม
ผมให้คะแนน7 เต็ม 10
เพราะอะไรนม หรือส่วนประกอบอื่นมัน
ผมว่านม ผมว่าต้องเป็นที่นม แต่ผมว่าอร่อยดี
เขาบอกว่าเหมือนเด็กน้อยเพิ่งตื่นมากินข้าว
โอเคเดี๋ยวเราลองทำให้ ลูกค้าชิมกันดูดีกว่าว่า พอเขาชิมแล้วเนี่ย เขาจะให้10คะแนนเนี่ย ให้ผมกี่คะแนน
จะให้ไปชิมตรงไหน
อ่ะไปไหนอ่ะ ถ้วยอยู่นี่ค่ะ
ถ้วยไหน
อ่ะ
ให้ชิมตรงไหน
เปิดตู้เปิดตู้
อันนี้เมนูอะไรวะนึกไม่ออก มีส่วนประกอบของนมด้วยเหรอ
อันนี้คือ เฉาก๊วย ลำไยอบแห้งครับ เดี๋ยวขอน้ำแข็งก่อน
อืม
ไม่พอ
เดี๋ยวไปเอาให้ค่ะ
หม่ำหม่ำข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนเหรอลูก ฟิลซีเรียลกับนม น้ำแข็งเยอะมาก
เดี๋ยวพี่หำยืนชิมตรงนี้ได้เลยครับ เราถ่ายผ่านหลัง
เขาถามว่า What is the yellow thing?
Which yellow thing is longan, dry longan.
ถ้าพร้อมแล้วเกมเรียกได้เลย
ครับ
ครับตรงนี้ได้นะ
นี่ซึ่งเวลาเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยเราก็จะจัดให้สวยหน่อย ต่างกับที่เรากินเมื่อกี้ โอเคครับ
ช้อนอะ
ช้อนช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ข้างในลิ้นชัก
โอเค
ตามปกติเลยครับเหมือนเดิม บ่นได้อยากได้เพิ่ม
บนได้ปกติ
ใช่ครับเพราะว่านี่คือ
ชื่อเมนูอะไรนะ
พี่ขำ
ชื่อเมนูอะไรนะ
ชม เยอะๆนะครับ เพราะว่ามีคนดูผมอยู่ในไลฟ์ประมาณ200กว่าคนอยู่ตอนนี้
ชื่อเมนูอะไรนะ
<laughs> ชื่อเมนูเฉาก๊วย
ยังจำชื่อไม่ได้
เกมเพย์สุด
อืม อร่อยกว่าที่คิดนะ
นี่
อืม
อันนี้พี่พูดจริงปะเนี่ยหรือว่าเกรงใจ200 คนที่ดู
จริงจริงจริง จริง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 
อ๋อโอเค ถือว่าจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีเหมือนกันนะที่
อืม
มีไลฟ์ KinnPorsche แล้วก็ มีลูกค้ามีแล้วก็มีคนดูคอยกดดันอยู่
เอ้ยได้เลย
เมนูแรกที่ first thing ที่
อืม
tasting ของเราคือผ่านแล้วอ่ะ
ได้อยู่หรือได้เลยครับ
อันนี้ได้เลยได้เลย
เฮ้ยได้เลยไม่ใช่ได้อยู่ได้เลย
ต้องดูว่าถ้าน้ำแข็งละลายแล้วมันจะยังรสชาตินี้ไหม
ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งละลายนะครับเราสามารถเติม
เพิ่ม
น้ำตาลทรายแดงลงไปได้
ชิมกันแล้วเหรอ
อืม
พี่หนึ่งลองมาลองกินดิ
เป็นไงกินอะไรกันอ่ะ
อืม
พี่หำบอกว่าได้เลย ไม่ได้บอกว่าได้อยู่ด้วยนะครับบอกว่าได้เลย
เป็นไง
อืม
เนาะ
อร่อย
จริงป่ะ
จริง
หน้าตาเป็นแบบเนี้ยเหรอ
เพราะว่าเขาไลฟ์อยู่
เพราะว่าเขาไลฟ์อยู่
กิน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 
เอ้านี่ถ่ายอยู่ด้วยเหรอ
ไลฟ์ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม
พี่หนึ่งลองกินพี่หนึ่งลอง
กิน
แล้วเรากินอันนี้เหรอ
เธอต้องกิน
อ๋อกินได้กินถ้วยเดียวกันเลยก็ได้มาเอามาลองเลยต้องเข้าไปเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นอ่ะถ่ายเกมอย่างเดียวไม่เอานี่เรียกว่าเมนูอะไร
กินพร้อมอันนี้ลำไย
เฉาก๊วย
ไหนลำไยวะ
นมสดลำไยเม็ดเจีย
ใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แล้วเฉาก๊วยอ่ะเฉาก๊วยที่ไหน
เฉาก๊วยด้วย
เฉาก๊วยอันนี้ เราไม่ได้ทำเองครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลาปุ๊บ ของเวลาที่ซานเป่าก็ผมก็ไม่ได้ทำเองเพราะว่าถ้าพี่ซื้ออ่ะมันจะประหยัดเวลากว่า
อืม
ใช้เฉาก๊วยใบตอง
อร่อย อืม
ใช่
แต่เฉาก๊วยนี่เฉยๆอ่ะ
อืม
ต้องใช้เฉาก๊วยใบตอง
อืม
ต้องใช้เฉาก๊วยเบตงนะครับทุกคน แต่เรื่องรสชาติถือว่า กี่กะโหลกครับ
มันต้องใส่เม็ดเจียมากขึ้นป่ะมันไม่ได้
ใช่ครับ
แต่มันเป็นเมนูที่เรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคนทำตามได้ป่ะ
กินได้เรื่อยๆ
มีอะไรเป็นพิเศษไหมในนี้
มีครับ
คือมันต้องมี
เกมเพย์ครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ secret sauce เหรอหมายถึงว่า
ใช่ครับ
เวลาทำคือคนไปทำตามไม่ใช่มึงไปเทนมเอง
ผมมี Secret Sauce อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ไลฟ์อยู่ โอเค ถือว่าเมนูแรกผ่านไปแล้วนะครับจบไปด้วยดีนะเดี๋ยวเราไปทำเมนูที่ 2กัน
อ๋อนี่ตัวแรกเหรอ
ไปครับ โอเค ก็ คือตอนนี้เกมเพลย์ไม่ได้นอนแล้วก็ <laughs> พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับก็โอเค เมนูแรกเสร็จไปแล้ว